ในประวัติศาสตร์ของยานยนต์มีเส้นบางๆคั่นอยู่ระหว่างคำว่า วิสัยทัศน์กับความบ้าคลั่ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHE Podcast Story วันนี้เราไม่ได้มาดูรถสวยๆ หรือรถแรงๆทั่วไปนะครับ แต่เราจะมาเปิดแฟ้มลับดำดิ่งสู่ความคิดของเหล่าวิศวกรนักออกแบบผู้กล้า ที่ฉีกทุกกฎเกณฑ์ สร้างสรรค์ยานยนต์ที่โลกต้องจารึกไว้ว่า โคตรแปลก นี่คือ สิบ ตำนานรถยนต์สุดพิสดารที่เราจะทำให้คุณทึ่ง และตั้งคำถามไปพร้อมกันว่า พวกเขาคิดได้ยังไง อันดับที่ สิบ Ferrari ห้าหนึ่งสอง เอส Medulo ลองจินตนาการถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ยุคที่โลกกำลังคลั่งไคล้ยานอวกาศ บนโต๊ะออกแบบของพินินฟารินาในอิตาลี ยานอวกาศลำหนึ่งกำลังจะถือกำเนิดขึ้น แต่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทะเยอทะยานขึ้นฟ้านะครับ แต่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวิ่งบนถนน และนี่ก็คือ Ferrari ห้าหนึ่งสอง เอส Medulo ดูรูปทรงของมันสิครับ มันเหมือนแผ่นกระดาษที่ถูกพับให้เป็นรถ สูงจากพื้นไม่ถึงเมตร แต่ความบ้าคลั่งที่แท้จริงคือ ประตูครับ มันไม่มีประตู คุณต้องสไลด์หลังคาครอบห้องโดยสารทั้งหมดไปข้างหน้า เหมือนเปิดฝาโลงแก้วแห่งอนาคต เพื่อหย่อนตัวลงไปในตำแหน่งคนขับ มันคือรถที่ไม่ใช่แค่โชว์ดีไซน์ แต่มันคือรถแห่งอนาคตที่ดับมืดไป อันดับที่ เก้า เลยา เฮลิกา เราย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่ฝรั่งเศส ในยุคที่เครื่องบินยังเป็นของใหม่และน่าตื่นตาตื่นใจ วิศวกรนามว่า มาเซล เลยา มองเครื่องบินแล้วเกิดคำถามที่เปลี่ยนโลก ถ้าเราไม่ต้องการปีก แล้วจะเหลืออะไรล่ะ คำตอบมันก็คือเจ้านี่ครับ เลยา ฮาลิกา เครื่องบินไร้ปีก หัวใจของมันไม่ใช่เครื่องยนต์ที่ส่งกำลังไปที่ล้อ แต่คือใบพัดไม้ขนาดใหญ่ที่ติดอยู่หน้ารถ ใช่ครับ มันใช้แรงลมจากการหมุนของใบพัดเพื่อผลักตัวมันเองไปข้างหน้า มันคือการผสมผสานที่บ้าบินที่สุดระหว่างรถยนต์กับเครื่องบิน ความปลอดภัยน่ะเหรอครับ อย่าไปถามถึงเลยครับ แค่คิดว่าขับเจ้านี่ตามหลังรถมอเตอร์ไซค์ก็สยองแล้ว อันดับที่ แปด Love Electric ท่ามกลางความมืดมิดของสงครามโลกครั้งที่สองในปารีส ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ศิลปินคนหนึ่งไม่ได้วาดภาพเพื่อหนีความจริง แต่เขาสร้างยานพาหนะจากจินตนาการของเขาขึ้นมา ยานพาหนะรูปทรงไข่ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า นามของมันก็คือ Love Electric นี่คือผลงานศิลปะที่ขับได้ครับ ตัวถังอลูมิเนียมโค้งมน กับโดมพลาสติกใส ทำให้มันดูเหมือนฟองสบู่ที่ลอยอยู่บนถนนในยุคที่โลกเผาไหม้ด้วยน้ำมัน ชายคนนี้กลับมองเห็นอนาคตของพลังงานสะอาด มันอาจจะดูตลกในสายตายุคนั้น แต่วันนี้เราทุกคนกำลังขับรถที่สืบทอดเจตนารมณ์ของไข่ไฟฟ้าในคันนี้อยู่ครับ ยกตัวอย่างเช่นพวกเทสลาพวกเอ่อ บี วาย ดี อะไรประมาณนี้นะครับ ที่เป็นรถไฟฟ้า อันดับที่เจ็ด Messerschmitt เค อาร์ สองร้อย เมื่อสงครามจบลง อินทรีก็ต้องหุบปีก บริษัทผลิตเครื่องบินระดับตำนานเยอรมนีอย่าง Messerschmitt ถูกสั่งห้ามสร้างเครื่องบิน แต่ ดี เอ็น เอ ของนักสู้พวกเขายังไม่หมดไปครับ มันแค่ถูกย่อส่วนลงมาในร่างของ Messerschmitt เค อาร์ สองร้อย ครับ นี่ไม่ใช่รถ แต่มันคือห้องนักบินติดล้อ หลังคาแบบ bubble canopy เปิดออกด้านข้าง ที่นั่งตอนลึกแบบเครื่องบินขับไล่ และพวงมาลัยที่ดูเหมือนแฮนด์บังคับของเครื่องบิน ทุกองค์ประกอบเหมือนเครื่องบินที่เคยอยู่บนฟ้า มันคือจิตวิญญาณของเครื่องบินรบ ที่ถูกบีบอัดให้มาวิ่งบนท้องถนนในยุคที่ข้าวยากหมากแพงครับ ชายผู้มาก่อนกาลนามว่าวิลเลียม สเตาได้สร้างห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่ที่มีรูปทรงเหมือนด้วงสคารับจากอียิปต์โบราณ นี่ก็คือสเตาสคารับ ในยุคที่รถทุกคันต้องมีฝากระโปรงหน้ายาวๆ เจ้าสคารับกลับเอาเครื่องยนต์ไว้ข้างหลังสุด ทำให้ภายในดูโปร่งโล่ง และกว้างขวางจนน่าตกใจเลยครับ โต๊ะประชุมเล็กๆเนี่ยยังสามารถยัดเข้าไปได้เลยครับ มันคือต้นแบบของรถตู้ เอ็ม พี วี ที่มาก่อนกาลถึง ห้าสิบ ปี แต่น่าเสียดายครับ ที่โลกในยุคนั้นยังไม่พร้อมสำหรับวิสัยทัศน์ของเขา มันจึงกลายเป็นตำนานที่ถูกผลิตออกมาไม่ถึง สิบ คันบนโลก อันดับที่ห้า แอมฟิคา มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ กับรถที่ทำลายทุกขีดจำกัดของคำว่าถนน เพราะเมื่อถนนสิ้นสุด การเดินทางของมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ที่เยอรมนีตะวันตกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่คือแอมฟิคา แนวคิดรถลุยน้ำได้นะ มันมีมานานแล้วครับ แต่เจ้านี่คือคันเดียวในประวัติศาสตร์ที่ผลิตขายให้คนธรรมดาเอาไปขับเล่นจริงๆ ลองนึกภาพตามนะครับ คุณขับรถไปเจอทางตันริมแม่น้ำ คุณแค่ปลดเกียร์พิเศษ ใบพัดคู่ท้ายก็จะเริ่มทำงาน แล้วคุณก็ขับลงไปในน้ำได้หน้าตาเฉย มันคือความฝันของสายลับเจมส์บอนด์ที่คนธรรมดาอย่างเราๆสัมผัสได้จริงๆครับ อันดับที่สี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู Isetta รถนี้แก้ปัญหาการหาที่จอดได้อย่างยอดเยี่ยม แต่สร้างปัญหาใหม่ในขณะที่คุณจะลงจากรถ รถคันนี้คือรถจากเยอรมนีปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ขอเชิญพบกับรถที่ได้รับฉายาว่า ตู้เย็นเคลื่อนที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู Isetta ความแปลกของมันมีหนึ่งเดียวและเป็นตำนาน นั่นคือประตูครับ มันไม่ใช่ประตูด้านข้าง แต่ด้านหน้าของรถทั้งแผง มันคือประตูครับ เวลาจะเข้าก็เปิดมันออกมา เหมือนประตูตู้เย็น พวงมาลัยก็จะพับหลบออกมาด้วย เป็นการออกแบบที่ฉลาดสุดๆ แต่ก็สร้างโมเมนต์น่าอึดอัดได้เหมือนกัน ถ้าคุณดันไปจอดชิดท้ายรถคันหน้ามากเกินไป งานนี้มีติดอยู่ในรถแน่ครับ อันดับที่สาม Fiat Multipla เดินทางมาถึงท็อปสามกับรถยนต์จากอิตาลีปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ทำให้โลกต้องหยุดมอง แล้วเกาหัวด้วยความสงสัย นี่คือรถที่ถูกโหวตให้เป็นรถยนต์ที่น่าเกลียดที่สุดครั้งแล้วครั้งเล่า แต่มันอาจจะเป็นอัจฉริยะที่ถูกเข้าใจผิดก็ได้ครับ วิศวกรต้องการสร้างรถหกที่นั่งที่สั้นและขับง่าย แต่ผลลัพธ์ที่ได้มาคือดีไซน์ปลาโลมาหน้าบวม ที่ดูเหมือนเอารถสองคันมาซ้อนกันอย่างไม่ได้ตั้งใจ รอยต่อระหว่างตัวถังกับกระจกหน้าต่างที่ดูเหมือนชั้นไขมัน กับไฟหน้าที่วางสเปะสปะ ทำให้มันมีเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครลืม ถึงหน้าตาจะพาเราสับสน แต่คนที่เคยใช้ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า มันคือหนึ่งในรถที่ออกแบบประโยชน์ใช้สอยภายในได้ดีที่สุดในโลก นี่แหละครับ อย่าตัดสินรถที่ภายนอกจริงๆ อันดับที่สอง Reliant Robin และนี่คือรองแชมป์ของเราครับ ตำนานสามล้อแห่งเกาะอังกฤษ ยานพาหนะที่ท้าทายกฎฟิสิกส์ทุกครั้งที่เจอทางโค้ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ขอแนะนำให้รู้จักกับเจ้า Reliant Robin ความแปลกของมันเรียบง่ายแต่ร้ายกาจ มันมีล้อเดียวอยู่ข้างหน้าครับ ซึ่งตรงข้ามหลักการทรงตัวสากล เหตุผลง่ายๆก็คือ ในอังกฤษยุคนั้น สามล้อแบบนี้เสียภาษีถูกเหมือนมอเตอร์ไซค์ครับ แต่ผลที่ตามมาคือภัยพิบัติระดับหมอลำครับ แค่เข้าโค้งเร็วไปนิดเดียว เจ้าโรบินก็พร้อมจะทิ้งตัวลงไปนอนเล่นข้างถนนทันที จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความฮา และความไม่สมประกอบที่ชาวอังกฤษรักและเอ็นดูมาจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่หนึ่ง พี แอล พี ห้าสิบ และแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งของเราครับ ที่สุดแห่งความพิสดาร เจ้าของสถิติโลกกินเนสบุ๊กในฐานะรถยนต์ที่เล็กที่สุดในประวัติศาสตร์การผลิต จากเกาะแมน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นี่คือผลผลิตจากความคิดที่ว่า ถ้าจะทำให้รถเล็กก็ต้องเล็กให้สุดๆไปเลย มันเล็กจนน่าขำเลยครับ มีที่นั่งสำหรับคนขับที่ต้องทำใจ ว่าเข่าจะชนพวงมาลัย และมีที่ว่างเหลือสำหรับถุงช้อปปิ้งหนึ่งใบ แต่ความสุดยอดของมันอยู่ตรงนี้ครับ มันไม่มีเกียร์ถอยหลัง แล้วมันทำงานยังไงครับ เวลาจะถอยหลัง ก็ลงจากรถสิครับ แล้วใช้มือจับที่ท้ายรถ แล้วก็ลากถอยหลังเองครับ เพราะน้ำหนักตัวรถมันแค่ ห้าสิบเก้า กิโลกรัมเท่านั้น เบากว่าคนขับอีกครับ มันคือคำตอบสุดท้ายของคำว่ารถยนต์ที่ถูกย่อส่วนลงมาจนเหลือแค่แก่นแท้ และกลายเป็นตำนานแห่งความแปลกที่ไม่มีใครเทียบได้ตลอดกาล และนี่ก็คือ สิบ ยานยนต์สุดพิสดารที่เกิดจากมันสมองของเหล่าผู้กล้าครับ ทุกคนต่างบอกเล่าเรื่องราวของยุคสมัย และจินตนาการที่ไร้ขีดจำกัด คุณล่ะครับ ทึ่งกับคันไหนมากที่สุด หรือมีรถแปลกๆในใจอยากจะมาแชร์อีก คอมเมนต์คุยกันด้านล่างนี้เลยนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ และที่สำคัญปุ่ม Subscribe ช่วยกดหน่อยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปออกแบบรถส่วนตัวก่อนนะครับ อาจจะมี ห้า ล้อ พร้อมใบพัดด้านบนก็ได้ ใครจะไปรู้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ